สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
หนูขึ้นไปดูพาหนูไปดูมันให้พี่จุ๋มหนะคะ เดี๋ยวพี่จุ๋มขึ้นไป
เพื่อนในตอตอเลี้ยงแมวจร57ตัวตอนนี้สามีเป็นมะเร็งเลยขอความหมายถึงว่าขอความช่วยเหลือยังไงคะ จ๊ะเอ๋ได้ยินปะ
อืม
โวยวายละเป็น หนังลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงแล้ว
เอาข้างนี้พี่จุ๋ม นั่งลง
นะ
รู้แล้วใครที่จะช่วยหนูดูแลหมา
น้องโมเดล
ตอนเช้า
ไหนมันตรงกันปะ ตรงไหม ตรงกันไหม อี
ได้ มาทางนี้หน่อยมาข้างหน้าหน่อย
มันก็แบ่งตรงนี้มา ถูกไหม เอา
ออร่าเจ้าสาวอีกละ ออร่าเจ้าสาวหรือ ออร่าผิวเปล่งคะ <laughs> ใช่ไหมพี่จุ๋ม
อืม
หรือผิวหนูอาจจะเปล่งก็ได้นะคะ วันนี้ มีถ่ายงานค่ะ มีถ่ายงาน เขาถามว่าพี่จุ๋มดีขึ้นหรือยัง
ยังค่ะ อารมณ์มันยังไม่มาค่ะ
มัน นึกออกไหม
จ๋า เก็บให้พี่จุ๋มได้ไหมคะ
เก็บได้ไหม
อารมณ์ยังไม่มาค่ะทุกคน ฮะ ถ้าหาไม่เจอหนูเอากระดาษทิชชู่ก่อนไหม
เฮ้ยมันเก็บได้เหรอ
ไม่รู้
แล้วทำไมมันตอบอ่ะว่าได้
เดี๋ยวก็ต้องไปดู
แล้วขึ้นไปเจอโมเดลจมอยู่กองขี้
อ้วกอยู่นะ พอไหมเอ้ย
ไปอีกไปข้างหลังอีกหน่อย
ถักอีกอันนึงเหรอ
อีกสักคู่ข้างหลังข้างละสองข้างละหนึ่ง
แอนเอ้ย แอน ทาครีมให้หน่อย แอนกาแฟหมดแล้วเอามาใส่ให้หน่อยนะ
ผมสีนี้เหรอคะ
ค่ะ
ทิชชู่ก็ไม่เจอเหรอ ทิชชู่
ทิชชู่อยู่บนข้างๆแถว ที่กองเยอะๆนะน้องเดว เอากระดาษทิชชู่เอาค่ะ
โอ้
ไม่ได้เก็บหรอกวันนี้คิดว่า น่าจะไปเก็บเองคิดดูแล้ว
ไม่เสียงอ่ะ โอ้ พี่จุ๋มบอกยังไงก็ไม่พ้นมือพี่
ขึ้นไปแล้ว น่าจะเปิดออกมายังไม่ได้เก็บหรอกใช่ไหม
ใช่ปะ หนูก็คิด ลำไยใกล้คลอดหรือยังประมาณเดือนหน้าค่ะ
อีกเส้นหนึ่งเนาะ
ใช่ข้างอีกฝั่งหนึ่งดิ
ไหน
ใช่ไหม
อันนี้ไป
จ้าเก่งมากเลย
เก็บไปกี่อันนะเอ้าอ๋ออีกข้างนี้ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเจอถุงแล้วไม่เป็นไร